คืนนี้เราจะไปที่นี่กัน
ที่ไหน เนี่ยเหรอโรงแรมร้างที่เธอบอก
เร็วๆ เขาอะเล่ากันว่า มีคนเห็นวิญญาณหลายสิบดวงที่นี่ แล้วบางคืนนะ ก็มีคนได้ยินเสียงเป็นโน
พี่โน
ทั้งที่ไม่มีคนที่นี่
พี่โน
แล้วเธอรู้จักที่นี่ได้ไง ฉัน search หาในอินเทอร์เน็ตตั้งนานไม่เห็นเจออะไรเลย
ลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันอะเห็นผี แล้วการที่มันยังไม่ถูกค้นพบเนี่ยมันก็น่าจะเป็นผลดีกับนาย เพราะรายการของนายจะได้ถ่ายที่นี่เป็นที่แรกไง
เจ๋งอะ มองอะไร
นู่นไง
อะไร
เฮ้ยโดน
อะไร
ดูด้วย
เฮ้ยทำไมมันมาเยอะแบบนี้ครับน้องเพียง
ก็ต้องเยอะสิคะเพราะว่าเขากำลังจัดปาร์ตี้กันอยู่
ฮะ
ลบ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 
หลบอะไรล่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
พวกเขาลอยอยู่เหนือหัวเราค่ะ
เฮ้ย